กรรมของไอ้หรีด ในหมู่บ้านเล็กๆ มีไอ้หรีด หนุ่มวัย 20 ปี ที่ชอบขโมยไก่ชาวบ้านเป็นประจำ ทุกคืน เขาจะคอยแอบปีนรั้ว ขโมยไก่ไปกินหรือขาย แม้ชาวบ้านจะจับตามอง แต่ก็ไม่เคยจับมันได้ จนวันหนึ่ง ชาวบ้านวางแผน ขุดหลุมดักไว้ข้างเล้าไก่ ที่คาดว่าหลีดจะมาขโมย คืนนี้ ไอ้หลีดแอบไปลักไก่เหมือนเคย แต่เขาไม่ทันระวัง ร่วงตกหลุมลึกที่ชาวบ้านขุดไว้ ไอ้หลีดพยายามปีน แต่ปีนไม่ได้ จนหมดแรง นั่งหนาวสั่นในความมืด และในที่สุดก็เผลอหลับไป ในฝัน เขาเห็นไก่ที่เคยขโมยไป บินไล่ตามมาอย่างดุร้าย ร้องตะโกนด้วยเสียงเหมือนจะเอาคืน ไอ้หลีดกลัวจนตื่น รุ่งเช้า ชาวบ้านมาพบไอ้หลีดติดอยู่ในหลุม พวกเขาจับตัวส่งตำรวจตามกฎหมาย ไอ้หลีดถูกขังในคุก 7 วันเต็ม ที่นั่นเขาได้คิดทบทวนความผิดของตัวเอง รู้สึกเสียใจ และสำนึกได้ว่า การขโมยเป็นบาปกรรมที่นำความทุกข์มาให้ เมื่อพ้นโทษ ไอ้หลีดกลับไปขอโทษชาวบ้าน และตั้งใจจะเลิกขโมย หันมาทำงานสุจริตอย่างจริงใจ กรรมชั่วย่อมสมผล แม้เราจะหนีไปไหนก็ไม่พ้น ความสำนึกผิด และการเปลี่ยนแปลงตัวเอง คือหนทางแก้ไขกรรม และสร้างชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น